โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการลงเขาวงกตนะครับ ซีซั่นนี้กันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ไอ ดี เจ็ดบาปหรือ LINE Ranger ก็เข้ามาดูที่เพจ ldo shop ได้นะครับ เพจนี้เขามีขาย ไอ ดี เกม เจ็ดบาปและ LINE Ranger นะครับ และรับลงตีบอสลงเขาวงกตด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ จะมีตัวโคลาโบมาลงในเขาวงกตซีซั่นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ลงผ่านแล้วนะครับ นี่นะ ผมเอาอัมเบโดตัวเดียวก็ผ่านแล้วนะครับ ก็คือถ้าใครรีได้อัมเบโดอัมเบโลนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มลิ้นพันนะ เดี๋ยวผมขอรีก่อนนะครับ ใครที่รีได้อัมเบโล อัมเบโดนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับ ก็คือง่ายเลยนะครับ ก็สำหรับซีซั่นนี้ก็มันมีพวก passive อะไรเป็นของพวก Overlord ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ พวก passive แบบตัวนี้นะครับ อันนี้ก็มันตัวแรกนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ คือห้าตัวนะนะครับ ก็มีตัวโคลาโบนะครับ ตัวฟรีตัวโคลาโบนะครับ แล้วก็มีบันนะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีดัตเขียว แล้วก็มี ดี เอ็น เอ ฟ้าตัวนี้นะครับ มีแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมลงจบแล้วนะครับ ผมก็เลยได้สิทธิพิเศษมาก็ได้มาตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ถ้าเราจะเลือกเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมตอนนั้นผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับโคคิวทัสนะครับ ตัวฟรีของโคลาโบนะ ก็เริ่มเอาตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เทคนิคในการลงนะครับก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นอัมเบโลแล้วกันนะครับอัมเบโดนะครับก็ผิด อันนี้ผมก็จบนะ ก็เลยได้สิทธิพิเศษนะครับ อันดับแรกนะครับในการลงนะก็คือเราเลือกตัวมาแล้วใช่ไหมนะครับ เราก็เล่นๆไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าให้แนะนำเลยนะครับ เราก็เน้นดาวไปก่อนนะครับ ค่อยเน้นตัวอัพตัวนะครับ ตัวนี้คือตัวดาวนะ ตัวอัพดาวนะครับ สมมุติถ้าเราตีอันนี้ผ่านนะครับ เราก็เลือกอันดาวอันซ้ายนะครับ ทีนี้เราก็เน้นนะครับ เน้นเลือกตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอตีตัวนี้เสร็จแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ลงเป็นด่านแรกก่อนนะครับ โอเค เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่ามันจะมี buff ฟ้านะครับ buff โล่นะ อันหนึ่งนะครับ ถ้าใครเลือกของพวกตัวโคลาโบนะครับ สำหรับเขาวงกต Season นี้นะครับ ดูรอดูนะครับ ถ้าใครได้อัมเบนโดมานะครับ ก็จะเล่นง่ายเลยนะครับ ดูดิ เคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์ไปก็คือตายเลยนะ
アイン様のお言葉は
จบนะครับ อันนี้ก็คือด่านเริ่มต้นนะ หลังจากหลังจากจบนะครับ ก็คือเราจะได้พวก passive มานะครับ อันนี้ก็เน้นเน้นไปทีมที่เราจะเล่นเลยนะครับ ถ้าให้แนะนำก็เล่นเป็นทีมไม่ระบุนะครับ ก็คือพวกโคลาโบมันก็จะเป็นไม่ระบุหมดเลยนะครับ นี่ก็เลือกดาวเลยนะครับ เน้นดาวนะ ชั้นแรกนะครับ เวลค่อยไปเน้นชั้นสองเอาก็ได้ครับ นี่ ทีนี้เราก็จะได้เลือกตัวนะครับ อันนี้คือเลือกตัวนะ แต่ว่าผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาอัมเบนโดตัวเดียวก็ผ่านได้แล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ว่าจะเลือก passive ตีด่านนี้หรือจะเลือกเพิ่มเวลนะครับ แต่ว่าผมเลือกเพิ่มเวลนะ เพราะว่าเน้นนะครับ เน้นให้เวลสูงแล้วก็ดาวสูงไว้นะครับ passive ไม่ค่อยจำเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าชั้นแรกๆไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมไปรีรีมานะครับ ผมก็ได้มานะครับ ชั้นแรกนะครับ ก็เน้นดาวนะ แล้วก็เน้นหาตัวนะครับ มาช่วยกันตีนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีร้านค้านะครับ ก็มาแลกเอาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นจนถึงบอสก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าบอสเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็เล่นเล่นมาจนถึงบอสแล้วนะครับ passive skill ผมก็ได้มา มีพวกเพิ่ม stat นะครับ แล้วก็มีพวก passive skill ของ Overlord ด้วยนะครับ นี่นะครับ พวกพลังโจมตีนะครับ พวกพลังชีวิตนะครับ เพิ่มพลังชีวิตนะ ของอัศวินพวก Overlord ครับ นี่มันคือสำหรับ Season นี้มันก็เพิ่มพวก passive พวกตัวเข้ามานะครับสำหรับ collab ครั้งนี้นะครับ โอเคมา ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือผมใช้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่ยังรีหาไม่ได้ ถ้าอยากฟาร์มไวๆนะครับ หรืออยากฟาร์มแบบง่ายๆนะ ผมแนะนำก็อัมเบนโดตัวนี้เลยนะครับ ทำให้เราฟาร์มวนชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม แบบวนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ก็คือเขาวงกต Season นี้นะครับ ไม่มีใจกลางนะครับ ก็คือเราต้องโฟนเฮ้ย พูดผิดนะครับ เราต้องฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะครับ จากชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ฟาร์มวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เดินบอสเปิดก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเราก็ชิลอยู่แล้วนะครับ ได้ตัวนี้มานะ
気にしないで。
แนะนำเลยนะครับ ถ้าอยากง่ายๆจริงๆก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ บางคนอาจจะออกง่าย บางคนอาจจะออกยากนะครับ แต่ว่าผมเล่นครั้งเดียวผมก็ได้เลยนะ สำหรับอัมเบโดนะครับ ก็ถือว่า ถือว่ามีดวงดีหน่อยนะครับ ถ้าฟาร์มแบบเล่น ผมอันนี้ผมได้มาจากการเล่นครั้งแรกเลยนะครับอัมเบโดตัวนี้นะ ก็เลยได้ฟาร์มวนมาเรื่อยเลยนะครับ
気にしないで。
ถ้าผมเล่นไม่ได้ผมก็อาจจะรีหาเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้นะครับ ถ้าอยากได้นะ โอเค จบแล้วนะครับบอส
さんのお言葉は
ก็บอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็มีเด้งเลือดรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีฮิวเลือดตัวเองนะครับ อาจจะฮิวไม่แรงนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับ โอเคปะเราไปลุยชั้นที่สองกันต่อนะครับ ในตอนที่ผมเล่นรอบแรกตอนนั้นผมก็เล่นโคคิวทัสนะครับ ตัวฟรีนะ ก็มาผ่านชั้นนี้นะครับ ชั้นแรกนะ โอเคปะไปลุยชั้นที่สองกันต่อนะครับ ชั้นนี้นะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าชั้นนี้ผมจะเน้นนะครับ อัพเวลนะครับ เพราะว่าชั้นแรกเราเน้นอัพ เราเน้นอัพดาวแล้วนะครับ ชั้นนี้เราจะเน้นอัพเวลนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเน้นอัพเวลขนาดนั้นก็ได้นะครับ เน้น passive ด้วยนะครับ เพราะว่าชั้นสามมันก็มีให้อัพอีกนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมขอเล่นสักครู่แล้วกันนะครับ โอเค มาผมก็เล่นเสร็จแล้วนะครับด่านเมื่อกี้นะ ก็จะได้รับ passive นะครับ แล้วเราก็เลือกนะ ให้เข้ากับตัวที่เราใช้นะครับ อันนี้ผมเป็นอัมเบโดนะผมขอเลือก มีแต่ธาตุพละกำลังกับธาตุพลังชีวิตนะครับ ก็ไม่เหมาะนะ สองอันนี้ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายว่องไวแล้วก็เป็นเผาไม่ระบุนะ ก็คือไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าไม่ตรงสายนะ อันนี้ก็ไม่ได้สักอันเลยนะครับ เราจะรีก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นเกลืออย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่รีนะ ผมรับไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรามีอัมเบโดก็คือมันง่ายแล้วนะครับ นี่ผมก็เลือกอันตินะ อันนี้ผมก็จะข้ามนะ เพราะว่าผมขอใช้ตัวเดียวแล้วกันนะครับ ต้องแวะร้านค้าก่อนนะ โอ้ มีอันนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเริ่มใหม่นะครับ อันนี้จะไม่หายนะ มันก็จะอยู่จนกว่าจะจบซีซั่นเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะเอาอะไรนะครับ โอเค ผมขอเอาดาวแล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ จะมีได้ตรงฮีโร่ตรงนี้นะครับ หรือเราจะเอาดาว หรือเราจะเอาเพิ่มเวลก็ได้นะครับ ทีนี้ก็มีตรงกล่องสุ่มตัวนี้เป็นกล่องสุ่มนะครับ เราจะได้อะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอไล่ตีด่านๆไป แล้วก็รับของไปจนจนถึงบอส แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นบอสอะไรนะครับ
うるさいっす。やっ、愚かっす。やっ。
気にしないで。弱っ。アインさんのお言葉は私のすべてです。
気にしないで。アインさんのお言葉は私のすべてです。